สบายดีสบายดีสบายดีเมื่อนี้มายามใส่กุ้งเด้อพี่นอ้องเด้ออิงตามแฟนเพลงเอฟซีเดี๋ยนี้เพิินนะว่าคอยห่างเหินจากการอันหาคลิปหาปลาการใส่ตุ่มกุ้งการใส่บิก๊กกบการอย่างเพราะว่างานมันหลายฮะก,ก็เศราอ่าต่ไปลํำพี่น้องเพราะว่าช่วงช่วงออกพรรษานี่ล้ำหลายงานลำํลำมีหลายเนาะแต่ว่าเมื่อนี้หันชิมาอ่าตามข่าเหตุของของเอฟซีเนาะมาใสา่ใส่กุ้งไว้อยู่ในของ ยามกลุ่มไห้พี่น้องเบิ่งดูทมก้างที่ว่าอันบรรยากาศนี่แหละพี่น้องนี่นี่นี่แคมมฟางของดูหันเหมือนไทยมุกทหารเด้อพี่น้องเด้อนี่ปัน,นี้ก็เลยสิมาายามไห้พี่น้องเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าการยามกลุ่มนี่มันเป็น,นงังไรอะใส่ตุ่มกลุ้มไว้แต่ม่อนีนเด้อพี่น้องใส่กลุ่งนี้เด้อนี่เด้อนี่อันนี้ใช้ไว้แต่มือวานนี่แต่เมือวานนี่อันนี้เอาของใหญ่มาเด้อนี่จะได้ห,ออรบบหรือบอเบิ่งกันพี่นนอง ว่าไซ์อันนี้มันเป็นทางลงอันนะทรายมันดินมันจะแข็งต้องใส่เล็กปสนสื่อมาตตกรับเนาะห้องห้องมาหลายกระดกให้ปาส่ขึ้นกุ้งให้บ้างน้ำปลาบานเท่าก็จะเอื่นใส่กุ ก่อนกน้องอน้อักอนแกเสียจากยามแล้วใส่ให้เบืงนี้ได้เพราะว่าตอนใส่หันบ่ได้ให้พี่น้อง,ง,อไ,งได้เบิง่งลักหนาเอ้ยสุดจะบ่ได้หน่อยได้หลยก็เบิ้งนำกันนะพี่น้อง

ทา้งฝากมังตะมีที่ที่ทํามาหากินนี่คือวิซาพอสิที่ฝากไว้อืออาแบบดจนเจ๊งหดมัน ไลยย่ได้ตรงนองนี่กันงูขูมาหากะก็่อ้กู้นี่ล้ให้กินนี่คืกกกกคอกู้ที่ไห้มากพี่เนอะนี่เป็นกู้ที่แซ่บ อาจจะมีคุณภาพดีเพราะว่ามันเป็นกุ้งในคของพี่น้องน้ากว้างขากล้ายขักลายพี่น้องอันนี้คือกุ้งเติดตะแเสบกระดอนดีด,ดองๆพี่น้อง,องสีบริขายกุ้งเฉพาะนี่ผมได้อยากได้กุ้งติดต่อมาเดอ้อหาหาเจ็ดสีสามหาหนึ่งเก้าสีส่งทางออนไลน์หายอันนี้ได้หน่อยได้พี่เนาะกุอมม้อเต็มถังนี่อันนี้นี่กระปูเพอะ กระเป่งขากได้ขากขักขาก่น้องวันนี้เชียร์พี่น้องที่ตามตอนตอนใส่ได้พี่น้องวิธีใส่มันเด้ออ่าฝากที่ตามหลังจากอ่าตากตากโตนี่ไว้เอาหลังที่ช่องอย่มาใส่ต่อพี่น้องไม่ต้องได้ตากไม่ใส่แค่กุ้อ่าใส่กุ้งหมูตากมันบวมมันเน่ามันจะบวมถึงพี่น้องคมาใส่แทนระย่ามื่น มันเขาทีเขาทางพี่เนาะเาทางเลเขามันมต่อไปพี่เาะบ่อยมันไหล อแปดปอนด์มาได้กน да ่อเยใส่อีกักไอ้ตอกเกียรมากันไหวน่องถ้ให้พุูกออกเวลาปลูก <u> ม uh> ันจะขึ้นไปนี่มันวิ่ิ้ทางไปมันจะต่อใท่ ครับเวลา,ลา,ลา,ลาละะขุ่มั่นๆเนี่ยมันจะเขับมี่เนาะแบบนี้อยู่ที่มัดง่ายพี่น้องมัดนี่เสร็จเลยนี่ดึงม,มาจ้องลัดหนานีว่าจ้องตัวนี้เอามากเกี่ยวเฉยสองหอกพี่น้องหรือม,มัดใส่ตัวนี้ อย่างนั้นจะใส่กระเบื้องเอาได้พี่น้องจักมัดเลยเรียบร้อยต้องเบื้องปากมันิด้พี่น้องต่อปากข้างลุมบริมันผิวทั้งหลอดก้องกับบริมผิวได้พี่น้องทาผิวกุ้งมันจะหลอดก้อนปาบริผิวมันปลาบ่องไปอยู่หลุมกุ้งมันจะเลาะไปทั้งหลุมเลยพี่น้อง บาดนี้พี่น้องบาดนี้บาดนี้ก็มีเสื่ออันนี้เสือกันกันกุ้งเสียพี่น้องกันเส้นกุ้งเสียนี่นบเอานตามัดใส่็จล้วถือต่อไปเนาะจากมัดเสร็จแล้ปวดกล้ามคนนี่แต่ละมองอันนี้คือตันกุ้งไหวพี่น้องเวลากุ้งกุ้งมันขามนี่พอได้มันจะมาเข้านี่เนาะอันนี้เป็น พี่ใส่เสื้อกุ้งเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหล,ลายๆที่พี่น้องติดตามขอให้พี่น้องห่างหี้วหัวเก่าเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อขอบใจหล,ลายๆ